มื่อไหร่จะเรียนจบวะ
การบ้านไม่แตะ
ก็แต่อยากจบ
ส่งการบ้านก่อนค่ะ
ลองเป็นกิมจิเลยเย็ดแมม
เมื่อไหร่จะเรียนจบวะ
การบ้านไม่แตะ
ก็แต่อยากจบ
ส่งการบ้านก่อนค่ะ
ลองเป็นกิมจิเลยเย็ดแมม
สุขสันต์วาเลนไทน์นะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะทำให้แพรมีกำลังใจให้ ก็ส่วนคนที่มีแฟนขอให้มีความสุขและอยู่นานๆนะ ส่วนคนโสดก็ขอให้มีความสุขละกันและไม่ต้องเสียใจนะที่ไม่มีแฟนเดี๋ยวสักวันก็มีแหละนะ
สุขสันต์วาเลนไทน์ทุกคน สุขสันต์วาเลนไทน์เด้อทุกคนขอให้มีความสุขนะ สุขสันต์วาเลนไทน์นะ พวกลูกๆขอให้มีความสุขอยู่กับแฟนนะจ๊ะ
สุขสันต์วาเลนไทน์ขอให้โสดตลอดกาลนะ
พี่ YouTube นี่ไม่ใช่แล้วล่ะ นี่มันยังกับเหมือนแช่งอะไรให้กับคนที่คนโสดยังไงไม่รู้นะ
ทำไมอ่ะแพน บางคนเขาก็อยากโสดนะ เขาไม่อยากมีแฟน เอาเถอะหน้าแพน
เอาที่สบายใจเลยนะพี่ YouTube